โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม เอ่อรักและพบกับสาวตาเดียวใน อี พี ที่ห้ากันแล้วนะครับผมก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผม เลยก็ยังอยู่กับเอ่อสองเพื่อนสนิทของเราที่อยู่จากในห้องเรียนซึ่งยังไม่ไปไหนเลย โอเค เอ๊ะซาจิสาวตาเดียวคนนั้นเหรอ อ่า ลองคิดดูสิฉันจำชื่อทั้งหมดของเธอไม่ได้ อ่าใช่ อ๋อ อุชุยซาจิใช่ไหม ซาจิเหรองั้น จะอ่าฮะ อายุสิบเอ็ดปีใช่เหรอ พอคุณแนะนำเธอให้รู้อ่าฉันรู้จักฉันก็เรียกเธอว่าซาจิจัง อะไรจะง่ายขนาดนั้น อ่า ที่ฉันทำให้ถึงอ่า ที่ทำให้ฉันนึกถึง ตอนที่ฉันเจออาเคมิครั้งแรกเธอตั้งฉายาฉันว่ามาคุงทันที และเธอ อ่าและดูเหมือนเธอจะไม่สนว่าอ่าไม่สนใจว่า ฉันจะรู้อ่ารู้จักเธอแค่แป๊บเดียว ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบเธอแต่ความเร็วที่เธอ เอ่อเข้าใกล้ผู้คนนั้นค่อนข้าง เอ่อไม่สงบเลย ที่ ที่พูดน้อยที่สุดอ่า <coughs> คือแบบ ได้สนิทเร็วมาก เอ่อนายกำลังตัดสินใจว่าจะตั้งชื่อชื่อเล่นให้เธออ่าก่อนที่ จะอ๋อจะเจอเธอหรือเปล่า เอ่อก็ฉันไม่ใช่คนที่จะไปพบเธอนะ คุณก็ คุณรีบแนะนำจะให้พวกเรารู้จักจะได้ไม่ต้องกังวล ว่าจะเป็นเพื่อนกับเธอคนอ่าเธอคนเดียว ใช่ฉันเข้าใจแล้วในอ่าในกรณีนี้ฉันควรรีบไปดีกว่าเพื่อที่อาเคมิจะจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องคิดมากเกี่ยวอ่าและเสี่ยง อ๋อเสียงอะอะไรคือเสียงสมองสั้น สมองฉันไม่ได้สั้นลง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาหลอกด่าแล้วก็ไป ขอให้โชคดี ขอบคุณ อ่า ผมเหลือบมองอาเคมิที่โวยวายก่อนเก็บเข้าอ่าเข้ากล่องแล้วเดินออกจากห้องจากห้องเรียนไป แน่นอนไม่มีอะไรรับประกันว่าผมจะได้พบเธอจริงๆ อ่าตอนนี้ซาจิน่าจะเพิ่งทานอาหารกลางวันเสร็จและผมแน่ใจว่าฮะ แน่ใจว่า เธอต้องไปที่อื่นเมื่ออ่าเมื่อกินเสร็จแล้ว อ่านอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เธอเลือกที่จะกินที่อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงผม กลัวซะแล้ว ผมคิดว่าผม จะไม่รู้จนกว่า ผมจะไปถึง อ้าวยังอยู่ว่ะ อยู่ที่เดิม เอาล่ะเธออยู่ที่นี่แล้ว ที่เดียวกันท่าทางหวาดกลัว อ่าเหมือนเคย เหมือนกันเลย เฮ้มันเอ่อ เฮ้ยคุณเป็นอะไร อ่าสวัสดี คราวนี้เธอเอ่อลองตัวอีกแล้วเหรอ เธอดูสงบกว่าเมื่อวาน ดูเหมือนว่าเธอเพิ่งทานอาหารกลางวันเสร็จ อ่ากล่องอาหารกลางวันของเธอ เอ่อเพิ่งถูกปิดไป อ่าตอนนี้ผมจะทำอย่างไร อ๋อผมคิดว่าผมควรที่จะพูดอะไรก่อน อะไรก่อนดี อืม เอ่อฉันไม่ได้พยายามทำให้ เอ่อเธอกลัวหรืออะไร ฉันแค่อยากเป็นเพื่อนเธอรู้ไหม เพื่อนเหรอ แววตาของเธอ เอ่อบ่งบอกว่าเอ่อ ฉันยังไม่ไว้ใจเธอเลยสิ่งเดียวที่ฉันสามารถบอกได้อย่างแน่นอนคือ เธอสงสัยในตัวผม ใช่ เอ่อเธอไม่อยากให้ฉันอยู่ที่นี่เหรอ เอ่อ คุณไม่จำเป็นต้องต้องไปแต่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอคุยกับ เอ่อกับเธอ ตลอดช่วงพักเที่ยงได้ไหม อ่ะโอเค เยี่ยมเธอไม่ปฏิเสธฉันเลย ได้เลยขอบคุณ เอ่อผมนั่งลงบนเอ่อนั่งลงบนบันได นั่งลงบันไดข้างเธอเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเราคุยอะไรกันเหรออ๋อเกี่ยวกับหนังสือด้วยเหรอ อ่ะอืมใช่ใช่เกี่ยวกับหนังสือ อ่าคุณชอบอ่านหนังสือ ใช่ไหมอ่าคุณอ่านมังงะหรืออ่าอะไรอื่นๆไหม ฉันชอบอ่านนิยายส่วน ใหญ่ก็แค่นิยาย เข้าใจแล้วเธอไม่ชอบอ่าฉันไม่ชอบการ์ตูนเหรอ อ๋อมังงะนี่เอง อ่าไม่ฉัน ฉันชอบอ่าพวกเขาก็แค่เออ ฉันไม่เงินฉันไม่มีเงินซื้อมังงะนิยายหรืออ่าเหมือนกัน อ่าฉันยืมหนังสือจากห้องสมุดทั้งหมดสองโรงเรียนฉันหมายถึงอ่าพวกเขาให้มีมังงะ
愛してるよ、ダーリン。
นั่นสินะ ถ้าคุณต้องการฉันจะให้ยืมอ่ามังงะของฉันหน่อย ฉันก็ได้นะ ฉันมีนิยายสองสามเล่มด้วย ไม่ใช่แค่มังงะแต่ฉันคิดว่าเธอน่าจะสนใจในสิ่งที่เธอไม่มีโอกาสได้อ่านมากกว่า อืมเออฉันอ่าคือแน่ใจนะ อ่าใช่อ่าถ้าเธอเธอชอบแนวไหนฉันหมายถึงอ่า ฉันไม่มีมากแต่ของสะสมฉันก็ ไม่อ่า ไม่น้อยเกินไป อ่าฉันให้เธอยืมได้นะ ฉันเอ่อโอเคจริงๆเหรอ เอ่อนายไม่ควรออกนอกลู่ทางอ๋อ อ่าฉันบอกไม่เป็นอ่าฉันบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันอ่าแค่มี ฉันแค่ดีใจที่เรามีบางอย่างที่เหมือนกัน ฉันฉันเข้าใจแล้วขอบคุณมาก ถ้าคุณมีอ่า ถ้าเธอมีบางอ่ามีบางเล่มที่อยากอ่านบอกฉันอ่าบอกฉันสิ เธอชอบแนวไหนอ่ะ แนวไหนก็ได้ ก็ได้นอกจากที่อ่าเรื่องน่ากลัวหรือเรื่องเจ็บๆอ่า สยองขวัญไม่ดีงั้นเหรอ เอ่อเธอไม่มีแนวเพลงโปรดบ้างเหรอ อ่าขอโทษ ไม่มีเหตุผลที่ต้องขอโทษอ่าได้หนังสือที่ อ่า ที่อ่าใช้อ่านเมื่อวาน อ่า ชื่อเรื่องอะไรนะใช่ไหม อ๋อ มันคือเล่มอะไร เธอชี้ไปที่หนังสือที่วางอยู่ข้างๆ ไหน ขอดูหน่อยสิ มันคือหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์ อ๋อ เด็กเรียนซะด้วย จะเป็นนิยายนะ ไซไฟเหรอ ดูเหมือนเธอจะไม่สนใจเรื่องแบบนั้นเลย อ่า ฉันอ่านเรื่องพวกนี้เหมือนกัน อ่า ฉันไม่สนใจจริงๆ อ่า เพศ ถ้ามันน่าสนใจฉันจะอ่านมัน อะไรที่น่าสนใจ ก็ดีใช่ไหม อ่า นี่ดูเหมือนหนังสือที่ดีอย่างไรก็ตาม ฉันกำลังพยายามเลือกบางเล่มที่ฉันคิดว่า เธอ ชอบทำ อ่า ทำไมไม่นำ ไม่นำบางเล่มที่ฉัน ไม่ได้นำให้คนอื่นไปด้วยล่ะ โอเค อ่า ฉันขอบคุณจริงๆ ใช่ มีปัญหา อย่างไรก็ตามหนังสือเล่มนี้ เป็น บาง อ่า เป็นอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้าง ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่ฉันไม่เคยอ่านมันจริงๆ เอ่อ ไม่เป็นไร อ่า ฉันว่า วันนี้ความตึงเครียดระหว่างเราน้อยลงกว่าเมื่อวานมาก เสียงเธอยังคง อ่า สั่นและหวาดกลัว แต่ดูเหมือนเธอจะสบายใจขึ้น และมากกว่า อ่า และมาก มากเมื่ออยู่กับฉัน อืม เธอไม่คุ้นกับ อ่า ไม่คุ้นเคยกับการพูดคุยกับคนอื่น แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ต้อง อ่า เธอจะไม่ต่อต้านการ การสนทนาที่ อ่า ที่ดี เฮ้ย อ่า อ่า แล้วระฆังก็ขัดจังหวะระหว่างเรา <laughs> เขาเรียนได้แล้ว ได้เวลาไป อ่า ไปแล้วใช่ไหม แต่อย่างน้อยฉันก็ได้คุยกับเธอ ได้คุยกับเธอมากขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่น่ายินดี อืม เราควรไปได้แล้ว ใช่ เราสองคนยืนขึ้นและกำลังเดินลงบันได กลับมา อ่า กลับมาที่นี่พรุ่งนี้ โอเค ฉัน อ่า ฉันจะ อ่า ฉันจะเอามังงะที่ อ่า ที่สัญญาไว้มาให้ โอเค อ๋อรุ่นพี่มาบรรลุ โอเคอืมรุ่นพี่มาบรรลุนี่รุ่นพี่ ใช่ อ่าฉันหยุดที่บันไดและหันกลับไป อาซาจิเสียงของเธอเอาจนแทบไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเรา ฉันขอโทษจริงๆ <laughs> เหมือนเรียกชื่อไง จริงๆฉันเอ่อฉันก็ไม่ได้รังเกียจที่จะให้เธอยืมหนังสืออ่าหนึ่งหรือสองเล่มหรอกนะ ฉันไม่ใช่อย่างนั้นอืม เอ่อขึ้นมาอ่านี่เพื่อคุยกับฉันเอ่อ จะได้อะไรกันแน่ ปกติเวลาอ่าปกติเวลามีคนเสนออ่าเสนอทำสิ่งดีให้ ให้เธอ เธอจะพูดว่าขอบคุณ ไม่ใช่ขอโทษ เอ่อไม่ใช่ว่าเธอต้องคงคำนับหรืออะไรแบบนั้น จริงๆแล้วอ่าฉันควรขอบคุณที่ เธอยังคุยกับฉันนะ ขอโทษโทษอีกแล้ว นั่นไง ไปอีกแล้ว ทำไปอีกแล้ว อ่าขอโทษฉันหมายถึงเออขอบคุณเออขอบคุณ ใช่ฉันดีใจที่อ่าฉันช่วยได้ เรากำลังเดินลงบันไดในขณะที่คุยกัน และก่อนที่อ่า ฉันจะรู้สึกอ่ารู้ตัวก็อยู่ ที่ชั้นสองซึ่ง ห้องเรียนของฉันแหละอ่าถึงห้องเรียนของฉันแล้ว เธอยังต้องไปอีกชั้นหนึ่งอ่าชั้นชั้นหนึ่งเนื่องจากเธอเป็น นักศึกษาปีหนึ่ง เอาล่ะอ่านี่คือ อ่านี่คือห้องเรียนของฉันเจอกันพรุ่งนี้นะ ได้สิอ่าพรุ่งนี้แหละ แน่นอน เจอกันพรุ่งนี้ เราต่างไปตามทางของเราสติไปที่ชั้นหนึ่งในขณะที่ ฉันกลับไปที่ห้องเรียนของฉันอ่าชั้นนี้ อ่าฉันทำมันแล้วฉันเพิ่งพบเธอและน่าแปลกใจที่เราสัญญาว่าจะพบกันอีก ผ่านมาแค่วันเดียวแต่อ่าฉันรู้สึก ว่าเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ขณะที่อ่า อยู่ในชั้นเรียนช่วงบ่าย ฉันคิดว่าอ่าฉันเกี่ยวกับ กับอ่า การ์ตูนประเภทไหนที่ฉันควรให้เธอยืมและพยายามจะจำสิ่งที่อยู่บนชั้นหนังสือของฉัน แล้วก็วันต่อมาฮะวันต่อมาถึงโรงเรียนเลยเหรอ โอเคครับก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม เดี๋ยวจะไปไปทอง part โอเคสำหรับ part นี้ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผม แล้วเจอกัน part หน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ